แต่จริงๆหลายๆบ้านเนี่ยพอมันเป็นเรื่องของการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยบางทีอาจจะต้องมานั่งคุยกันใหม่ เพราะว่าการตามใช้หนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นขบวนการหนึ่งที่ทำให้เรื่องมันไม่จบถึงแม้ว่าเราจะเป็นการช่วยแต่มันอาจจะเป็นการช่วยแค่ปลายเหตุ ต้นเหตุเนี่ยมันก็จะเกิดการวนเวียนอย่างนี้ขึ้นเรื่อยๆแล้วถ้าวันหนึ่งเนี่ยเราไม่มีสามารถที่จะหาเงินมาช่วยได้ คุณย่าหาเงินมาไม่ได้ปัญหาก็จะเกิดกับตัวคุณพ่ออยู่ดีดังนั้นหมอคิดว่าก่อนที่มันจะถึงจุดที่มันแย่ขนาดนั้นนะหมอคิดว่าอาจจะต้องมานั่งคุยกับคุณย่าใหม่ ว่าทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยวิธีการช่วยเหลือคุณพ่อเนี่ยมันมีหลายทางแต่ว่าทางที่เราเคยตลอดมา10กว่าปี20ปีเนี่ยมันไม่น่าจะโอเคละเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะเห็นว่าปัญหามันไม่เคยจบแล้วมันก็จะลุกลามเป็นปัญหาของคนอื่นตามมาอีกฟังดูคุณย่าเหมือนพยายามจะเข้มแข็งพยายามจะใจแข็งมาละแต่ว่ามันก็จะเจออะไรหลายอย่างที่กระตุ้นขึ้นมา ทีนี้หมอว่าต้องกลับไปคุยกับคุณย่าใหม่อีกทีหนึ่งนะครับว่าจริงๆตอนนี้เราควรจะต้องกลับมามีมาตรการกันใหม่ก็ต้องเอาคุณพ่อมาคุยกันใหม่แล้วว่าถ้าหลังจากนี้มันจะต้องไม่มีจริงๆละเพราะถึงเวลาจุดหนึ่งมันก็จะไม่มีให้จริงๆอะแต่ก่อนจะถึงจุดนั้นที่ทุกคนจะแย่ไปกว่านี้หรืออนาคตมันจะต้องพังกันไปกว่านี้หมอคิดว่าต้องยืนยันแล้วก็ต้องบอกอะไรจะเกิดเนี่ยแก้ไขกันตอนที่เรายังพอมีเงินดีกว่าไปแก้ไขกันตอนที่ไม่เหลือเงินสักคนหรือมันเป็นหนี้กันหนักกว่านี้นะครับ
ถ้าสมมุติว่าเคยคุยแล้วอะค่ะเคย
บอกว่าถ้าเกิดคุยแล้วต้องกลับไปดูว่าสิ่งที่เราคุยกันเป็นการตกลงอย่างไร ถ้าเรายังไม่เคยตกลงเราแค่ขอความเห็นใจอันนี้อาจจะคุยใหม่ดีกว่า นะครับเพราะว่าหลายๆคนในกรณีที่มีการพนันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนี่ยคนที่ติดพนันเนี่ยอาจหรือใช้พนันเยอะๆเนี่ยเขาจะหาทุกวิถีทางมา ทำให้มันเกิดเหตุผลที่อีกฝั่งหนึ่งต้องให้ อันนั้นถ้าเราอาจจะต้องมีการตั้งกติกาที่ชัดเจนเลยว่าไม่ว่าจะเกิดเหตุผลอะไรก็ตาม เราไม่สามารถที่จะละเมิดข้อตกลงได้อันนี้จริงๆถามว่าเราเป็นการช่วยเหลือคุณพ่อไหมใจร้ายไหมไม่เรากำลังช่วยเหลือเขาการช่วยเหลือเขาคือการหยุดวงจรนี้ซะเพราะไม่งั้นคือการเติมเงินเข้าไปในระบบเพื่อให้วงจรนี้มันไม่จบไม่สิ้นตัวคุณย่าก็จะทุกข์ใจไปเรื่อยๆตัวหนูก็จะทุกข์ใจเรื่อยๆต่อให้คุณพ่อเองเขาก็อยู่ในวงเวียนของความทุกข์คือการพนันอยู่ดีดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดแนะนำทุกบ้านเลยคือมีกติกาชัดเจนแล้วเมื่อมีกติกาเราต้องทำตามเพราะถ้าเกิดว่าตัวเราตัวคนคุณย่ากับหนูอะยังไม่สามารถทำตามกติกาได้คุณพ่อไม่มีทางทำได้ถ้าเกิดคุณพ่อรู้สึกว่ามันมีความยากลำบากตอนนี้หลายๆคนพา คนที่มีปัญหาติดพนันหาคุณหมอ เพราะว่ามันจะมีโรคหนึ่งเขาเรียกว่าโรคติดพนันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนไข้ไม่สามารถหยุดเล่นพนันได้หลายๆคนก็ต้องเอาเข้ามาบำบัดแน่นอนว่ามันไม่ง่าย เพราะว่ามันเป็นโรคที่ส่วนใหญ่เนี่ยคนไข้มักจะไม่ค่อยรู้ตัวและไม่ค่อยยอมรับแต่ถ้าหลายๆคนถ้ายอมรับและเห็นปัญหาเนี่ยมีหลายๆคนที่หยุดพนันได้ชีวิตมันดีขึ้นหมอคิดว่าอันนี้อาจจะต้องดึงเข้ามา บอกว่ามันลำบากถ้าลำบากหรือหยุดอะไรก็ตามเข้าสู่ขบวนการการช่วยเหลือดีไหม อย่างน้อยอะได้ลองมันก็อาจจะไม่ได้แย่ไปกว่านี้ ดีกว่าที่จะปล่อยให้ชีวิตหนูก็ต้องรู้สึกแย่ไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่หนูพยายามเป็นลูกที่ดีหลานที่ดีสุดๆแล้วอะแต่มันก็จะเกิดคำถามกับตัวเองไปเรื่อยๆถึงเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วหมอคิดว่าการที่จะบูชายัญตัวเอง โดยการทำให้ชีวิตอนาคตเรามาปนเปื้อกับวงจรนี้หมอคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เรียกว่าเป็นการทดแทนบุญคุณอันนั้นการทดแทนบุญคุณที่ดีที่สุดคือเราต้องมีกติกาแล้วเราต้องมั่นคงแล้วแนะนำพาเขารักษา ถ้าเกิดว่ามันเป็นของโรคหมอว่าอันนี้น่าจะ ดีต่อทุกฝ่ายในอนาคต แต่ที่แน่ณวันนี้ หนูต้องมั่นใจตัวเองก่อน ว่าหนูพยายามเป็นลูกที่ดีหลานที่ดีที่สุดเท่าที่คนคนหนึ่งก็ทำได้แล้วตอนนี้ หลาย ๆ คนนะหมอจะบอกหนูอย่างนี้ว่า หลาย ๆ คนเนี่ยมันจะมีคำถามในใจว่าถ้าเรามีกติกาแล้วเราทำตามนั้นเขาจะมาด่าฉันทีหลังไหมว่าอกตัญญูหรือป้าข้างบ้านจะมาสาระแนแล้วมาบอกว่าทำไมเธอไม่ช่วยเหลือพ่อหรือเธออกตัญญูหรือเปล่าอย่าไปฟังคนพวกนี้เด็ดขาดคนรอบข้างอะไรพวกนี้เขาไม่เคยมาช่วยเราอันนั้นการที่เขาไม่ช่วยเราเขาดีแต่พูดไปเรื่อยๆคนพวกนี้ไม่สำคัญตัดเสียงนกเสียงกาคนรอบข้างไปซะเพราะว่าสิ่งที่เราทำอย่างที่หมอบอกว่าเรากำลังช่วยเหลือเขา คือไม่ให้เงินไปต่อวงจรที่มันไม่จบ